สวัสดีครับท่านผู้ชมนะทุกๆคนเลยนะครับผมก็ กลับมากับผมอีกแล้วนะฮะผมก็ฟินิกซ์ซีนะฮะผมก็ช่วงนี้นะไม่ได้ค่อยได้ cast เกม Minecraft เท่าไหร่เลยนะผมก็เดี๋ยวนี้ cast แต่เกม Ranger นะ ก็ถ้าใครที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ดูคลิปผมนะก็จะรู้ว่าเดี๋ยวนี้ผมลงแต่คลิปเกี่ยวกับเกม Ranger นะก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft สักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็พอดีว่าวันนี้มีโอกาสจะได้มีโอกาสมาเล่นเกม Minecraft ไง ก็วันนี้ผมก็เลยจะกลับมา cast เกม Minecraft อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะผมก็วันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นฤดูหนาวหรือไม่ใช่สิว่าจะเป็นฤดูฝนหรือฤดูร้อนนะผมก็ถ้าเป็นฤดูฝนถ้าเป็นฤดูฝนผมก็จะเปลี่ยน skin ใหม่นะผมก็โอเค เรามาเริ่มกันก่อนดีกว่าวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะผมก็วันนี้ผมจะมาตะลุยมินิเกม BEDWAR กันนะมินิเกม BEDWAR นะผมโอเคก็มีอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวนี้channel ของผมนะฮะจะลงคลิปเกี่ยวกับเกม LINE Ranger เกม LINE Ranger บ่อยขึ้นนิดนึงนะฮะผมก็สำหรับใครที่ติดตามผม เพื่อจะรอให้ผม cast เกม Minecraft ก็ต้องทนๆกันหน่อยนะผมเพราะว่า สำหรับเกม Minecraft นะผมสัปดาห์หนึ่งผมจะลงคลิปครั้งหนึ่งนะครับโอเค นานๆทีผมจะลงคลิปครั้งหนึ่งนะเกี่ยวกับเกม Minecraft นะฮะโอเค สำหรับเกม LINE Ranger ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าสัปดาห์หนึ่งจะลงคลิปกี่สัปดาห์หนึ่งเกม LINE Ranger สัปดาห์หนึ่งผมจะลงกี่คลิปอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะผมแต่ว่า Minecraft สัปดาห์หนึ่งผมจะลงครั้งหนึ่งเท่านั้นนะตั้งแต่วันนี้นะผม ก็จะลงคลิปสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเกม Minecraft นะก็โอเคเรามาตะลุยมินิเกม BEDWAR กันสักหน่อยดีกว่าห้องนี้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  ห้องนี้เป็น โอเคเราก็มาเล่น BEDWAR กันสักหน่อยเลยกันนะวันนี้สัก2ครั้งพอนะแม่งก็1ครั้งพอเพราะว่า เราก็ ไงเพราะว่าวันนี้เรามีเวลาว่างนิดนึงไงเราก็เลยมา cast เกมMinecraft นะทุกทีผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น Minecraft สักเท่าไหร่หรอกนะก็เล่นแต่ LINE Ranger นะก็วันนี้มันเป็นโอกาสดีโอกาสทองก็เลยเข้ามาเล่นเกม Minecraft ไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนานะ โอเคเหลือ player อีก2คนนะฮะเราจะมารอกัน นะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม ไม่ใช่สิไม่ใช่ สำหรับใครที่อยากจะมาตะลุยมินิเกม BEDWAR กับผมนะฮะผมก็บางครั้งผมก็ไม่ได้ stream ไงก็ถ้าใครอยากจะมาเล่นกับผมก็ สามารถนะฮะสามารถทักแชทในเฟซมาได้นะก็เฟซผมก็จะทิ้งลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะผมก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นเพื่อนกับผมก็สามารถไปเพื่อนผมได้เลยนะฮะผมเพื่อนผมได้ ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะผมรับทุกคนเลยผมรับทุกคนผมรับทุกคนนะ รับทุกคนเลยก็อย่าลืมไปเพิ่มกันด้วยนะโอเค ก็มาตะลุยมินิเกมกันดีกว่า โอ้โหอะไรวะ ดูฮะมีแต่คนแย่งกันเลยนะฮะเต็มเลยเต็มเลย โอเคช่างมัน ก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะ ที่เหลือก็คือเขาแย่งกันมาหมดเลย โอเค ไอ้นี่ก็ไปเก็บแต่ไอรอนนะมึงอ่ะ ตามเขาไปดีกว่า ไปจะโอ้ยตก what เมื่อกี้ฉันทำอะไรผิด ฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันไม่เข้าใจตัวเองอ่ะ เมื่อกี้เราทำอะไรผิดอ่ะ งงๆนะฮะเมื่อกี้อยู่ดีๆก็ตกนะฮะ ได้ไง ตกไปได้ไงวะ ช่างมันนะ ก็ ได้แล้วได้แล้วได้โอกาสแล้ว ขอเก็บบ้างขอเก็บบ้างเมื่อกี้โดนแย่งไปเยอะเลย เมื่อกี้โดนแย่งไปเยอะเลยไปเยอะโดนแย่งไปเยอะเลย ก็พูดดีว่าพูดไม่ค่อยชัดนะฮะไม่รู้ว่าเป็นไร ก็เป็นคนอีสานนะฮะก็เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดไงก็เลยพูดไทยไม่พูดภาษากลางอ่ะภาษาไทยไม่ค่อยได้ รู้เรื่องเท่าไหร่หรือพูดง่ายๆก็คือพูดเร็วก็อาจจะพูดผิดบ้างนะฮะแต่ว่าพูดช้าก็ช้าเกินไป ก็นะฮะไม่รู้ว่าคำว่าพอดีคำว่าพอดีนะฮะสำหรับผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเค เราจะโอ้โหไม่ไปดีกว่าฮะ <laughs> รู้สึกว่าสีอื่นจะต่อไปได้แล้วไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวไปตายนะฮะเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อน นะ อุปกรณ์เราเตรียมนิดนึงนะก็ขอเวลาเตรียมอุปกรณ์ เราจะเตรียมดาบสักหนึ่งเล่มนะฮะแล้วก็ที่ขุดอีกหนึ่งอัน ปั๊บ อ้าวไม่ได้ อ๋อหมดเกลี้ยงสต็อป หมดเลย ก็ขอหน่อยขอบ้างขอหน่อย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 อันนี้น่าจะเป็นพี่ วีไม่ใช่สิพี่เต้ Accent Fire ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้เราได้มาเล่นกับคนดังเลยนะนี่อ้าวไปแล้ว ก็ได้มาเล่นกับคนดังก็อย่างนี้ฮะ ไป ตอนนี้ไม่สนคนดังแล้วนะฮะเราสนตัวเรามากกว่าลุยกัน ต่อทางได้ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องต่อแบบนี้ด้วยมันอันตราย เฮ้ยมันมาแล้วสีเหลืองมาสีเหลืองมาหนีไปหนีไปเพื่อนข้าหนีไปซะเพื่อนข้าจงหนีไป เอ้ามันหนีไปแล้วขอทองหน่อยเอ้า เฮ้ยอย่าแย่งดิไอ้บ้าเอ้ยอย่ามาแย่ง โหยังไม่ได้สักอันเลยอะสีเหลืองมาเอามันเอามันมันไปบุกสีเขียวแล้วทุกคนฆ่ามันให้มันไปได้ ปล่อยให้ทีมเราไป อันนี้ขอทำลายทิ้งแล้วกัน โอ้โหเหมือนจะมาข้างบนด้วยเว้ย อะไรโดดลงมา โดดลงมาสิไหนไปไหนแล้วไปไหนจะไปไหนรอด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 ไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วตายยังตายยังเรียบร้อย บอกแล้วจะไปไหนรอดครับ มาอีกแล้วมาลงมาลงมาดิลงมาดิอยากตายก็ลงมา ลงมาแม่โดดลงมาโดดลงมา ลงมาดิ โหกลัวก็บอก กลัวก็บอกลงมา บอกให้มึงลงมาไงจะลงไม่ลงนะ จะลงไม่ลงจะลงไม่ลงฮะฮะ จะลงไม่ลง ไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงใช่ไหม ถึงยัง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกนิดนึง ยังจะไม่ลงมาอีก ยังอีก ลงมาลงมา จะลงมาดีๆไหม มานั่นแหละไอ้โง่ นี่ต่อมาฆ่าโดยเฉพาะ จ้าเอ๋ ลงไป ตายห่าซะ มาดิ โดดลงมา นั่นแหละปีนมา ปีนมาพวกปีนมาพวก ปีนมาเลย โอ้โหปีนได้เร็วว่ะ สุดยอดจริงๆ เฮ้ยสีแดงสีแดงมาโอ้โหนายทำได้เยี่ยมมากเอ้ย ไม่จบเลยฮะไม่จบเหรอ นี่ฆ่ามันเพื่อนเอามันเลยไฟมัน เราก็จะไปไฟไปไฟไม่ได้ นายทำได้เยี่ยมมากเลยน้อง ใครเป็นน้องกันแน่วะเฮ้ยขอทองหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้โหเดินอยู่ดีๆก็ได้ทองเว้ยโอ้โหทองทอง เย็ดอ้าวทองทองทอง เย็ดเย็ดอ้าว เฮ้ยสีเหลืองสีเหลืองเหรอเอ้ยสีเหลืองสีเหลืองจะไฟสีเหลืองจะเอาสีเหลืองจะเอาสีเหลืองจะเอา โอเคเราได้ทองมาเยอะแล้วขอกลับหน่อย ไปสู้กับพวกเขาในเลือดแค่นี้ก็ไม่ไหวนะฮะ เหมือนไปตายในกองไฟนะฮะ ไม่ไปไม่ไป เดินเร็วไปก็ไม่ดีนะฮะ เฮ้ยรู้สึกว่าสีอื่นจะอ้อมไปหรือสีเราอ้อมก็ไม่รู้นะ เราตอนนี้เราไม่สนอะไรทั้งนั้น ขอชุดก่อนหน่อยขอชุดก่อนหน่อย อุตส่าห์ได้ทองมาตั้งเยอะแยะแล้ว ปั๊บ อย่าบังดิบ้าเนี่ยเอ้ยอะไรสีไหนสีไหนสีไหนตัวสีไหนฮะสีเดียวกันใช่ไหม ปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวตอนนี้มีทองตั้งเยอะคราฟดาบดีไหม โอ้โหได้ดาบดีมาเลยนะเนี่ยหรือจะเอาธนูดี ธนู ธนูไหมธนูก็ดีเหมือนกันนะ แต่ถ้าเราเอาธนูเราต้องไปบุกกับผจญภัยกับสีเหลืองอีก เอายังไง เอายังไงดี เอาดาบสักหนึ่งเล่มก่อนแล้วกัน มา ดาบดีๆมันดาบดีๆต้องมีคุณภาพ อะไรสีไหนมาสีเหลืองมาขอดาบใหม่หน่อยขอลองดาบใหม่ไหมขอลองดาบใหม่หน่อย ขอลองดาบใหม่หน่อยโอ้โหรู้สึกว่าจะแหลกๆนิดนึงก็เลยตีเขาไม่โดนเลย เนาะ มี iron อยู่อันนึงทำอะไรได้ iron ทำอะไรไม่ได้เลย What ขอเก็บ iron หน่อยแล้วกัน อย่ามาแย่งกันนะขอร้อง ขอแค่นี้แหละไม่เอาอะไรมากขอทำเนื้อขอให้ทำสเต็กก็พอ ขอทำสเต็กได้ ขอทำสเต็ก แค่นี้แหละพอใจแล้วที่เหลือพวกคุณก็แย่งกันเอาแย่งกันเอาแย่งกันเอา แย่งกันเอาแล้วกัน เราไม่ขอไปยุ่งเกี่ยว อะไรกับพวกคุณ เราก็ขอทำชุดเกราะหน่อย ชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะ โอเคของน่าจะครบ นี่เครื่องแบบพร้อมนะฮะ เหลือแต่จะไปลุยเท่านั้นนะฮะผม ก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปลุยเราก็ขอเก็บ iron หน่อย อ้าวหัวหาย What หัวหายไปไหน ไอ้ยาหัวหายหัวหายเดี๋ยวหาหัวก่อน หัวหายนะฮะ ปั๊บ นี่ เครื่องแบบพร้อม อ๋อจด iron 2 อัน มันต้องใช้ iron ประมาณ5 อันใช่ไหมค่อยทำอันดีๆได้เอ้ยสีแดงกำลังบุกมา มันกำลังมา มันกำลังมากำลังต่อมาเลย มาดิ มา สิ ถ้ามึงว่าแน่เอ้ยไม่ใช่สิ ถ้าคุณคิดว่าคุณแน่คุณก็มา The Amazing Thailand มาดิ รอดักมันเพื่อน มาสี่ดอก มาเลย โธ่ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าจะแน่สักแค่ไหน โหไอ้กาก มา บุกมาดิ ต้องขออภัยในคำหยาบทุกประการเลยนะผมนะ ขออภัยทุกคำเลยนะครับผมแล้วก็ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ช่างมันแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวมึงเจอกูมาเลยมาเลยดอกเดี๋ยวมึงเจอกูมาโอ้ยเกือบตกโอ้โหเสียววุ้ย <laughs> เสียวเลยนะฮะเมื่อกี้เกือบตกเลยนะครับ ช้าอีกนิดคือ ทำอะไรของคุณแบบนี้ก็จบแล้วโอ้โหไอ้ บ้า อ๋อจะต่อไปค่ายนั้นใช่ไหมทำงานได้เยี่ยมมาก ขอโทษที่ด่านะ โอเค ก็ เก็บมาอะไรเยอะแยะ โอเค เราจะใช้ทางศัตรูให้เป็นประโยชน์ อ้าว what นึกว่าแต่อันนี้หายไปไหนนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ อ้าว ไม่พออีก เราจะใช้ทางศัตรูที่ต่อมาให้เป็นประโยชน์กับเราให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลย เนาะ ก็เมื่อมันต่อมาเป็นทางที่ ง่ายๆ สบายๆ เอ้ย เกือบตก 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 ใจเย็น ใจเย็น เป็นไร ต่อแบบโหมดเซียนนะฮะ นี่ ไป ต่อไปเรื่อยๆ มีใครเห็นเราเปล่า ไม่มีใครสนใจเราเลยนะฮะ มันคิดว่าเราน่าจะเป็นแค่เศษขยะนะฮะ มันบังอาจมากนะฮะ ที่มันไม่สนใจเรานะฮะ อ้าว สีเหลืองแตกแล้ว เอ้ย สีแดงแตกแล้ว แล้วกูจะไปทำไมวะเนี่ย ให้ที่เหลือให้สีอื่นจัดการแล้วกัน อีก3คนน่ะ นะ ก็ขอไปทำลายเตียงหน่อย เดี๋ยวจะโดนทำลายเตียงเรานะ ไอ้ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเตียงเราก็ถูกทำลาย ดังนั้นเราต้องไปทำลายเตียงเขาก่อน ก่อนที่เตียงเราจะถูกทำลาย นะ ไปบุกสีไหนก่อนดี สีเหลืองมันไหม สีอุตส่าห์สีเหลืองต่อทางมาให้แล้ว อะไรวะเนี่ย โอ้โห อ้าว ไม่แตก อ้าว หมายความว่ายังไงอะ บั๊กเหรอ หรือเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอ้โห ไม่มีใครมาก็ ทางสะดวกครับแบบนี้ ทางสะดวกครับ เก็บได้ตามใจชอบครับ เอ้ย ตี นึกว่าแต่คนอื่นมา นะฮะ ที่แท้ก็ทีมเรานี่เองเนาะ มันมาแล้ว ไปกันเด้อ เจอกัน ไปกันเด้อ บ๊ายบาย ขอให้คุณปลอดภัยนะเพื่อนรัก เฮ้ย เกือบตก โอ้ย เสียว อ้าว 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 มาดิ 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 มา มา บ๊ายบาย <laughs> ลาก่อน เอ้า เตียงแตกแล้ว โอ้โห อะไรวะ แย่แล้วฮะ แบบนี้ เตียงแตกแล้วนะฮะ เมื่อกี้คาไปเก็บแต่ทอง โอ้โห มา มาเลย มา เราไม่กลัวนายหรอก มาเลย ตอนนี้เหลือเราคนเดียวแล้วนะฮะ สีเขียวนะฮะ เราต้องเอาตัวให้รอดนะฮะ เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะฮะ ต้องรีบซื้อ สิ่งที่เราต้องซื้อด่วนนะฮะ นั่นก็คือไอ้นี่กับไอ้นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 ถอย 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 ถอยก่อน ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน ไม่ได้นะแบบนี้ ขอทดสอบธนูหน่อยว่าธนู infinity เปล่า โอเค infinity เนาะ โอ้โหแบบนี้ไร้กาดนะฮะ แบบนี้แย่แน่นะฮะ รู้สึกว่าจะมีใครเห็นเราแล้วนะฮะ มาเลย เออเออเอออีกแล้วอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหลอยหลังเหรอ ลอยหลังเหรอ ลอยเหรอลอยหลังเหรอ เอามัน เอามัน เอามันดิ มา โอ้โห เรียบร้อย แพ้ เมื่อกี้ไม่น่านะฮะ โอ้โห เมื่อกี้ถูกลอยหลังนะ โอ้อุตส่าห์สีแดง เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห สีแดงเหลือแค่3คนนะ เมื่อกี้ถ้าจัดการได้นี่คือเราชนะเลยนะครับผม อ๋อโอเค ก็เล่นครั้งนี้แพ้ นะฮะ ก็ขอจบคลิปเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ ถึงมันจะไม่มีสาระก็ที เอ้ย ถึงมันจะไม่มีสาระก็ตามทีนะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปของผมนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องกดก็ได้นะผม โอเค สุนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไอ้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ดี เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ส่วนนี้ ลากันไปก่อน นะ สวัสดีครับ คลิปหน้า บาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ ลาก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวลาก่อน ไม่เสียง ไม่มีเสียง ไม่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมือมัน ลากันไปก่อน สวัสดีครับ โอเค บ๊ายบาย